มีความรักความสัมพันธ์ชนิดพิเศษ ที่ช่วยให้คุณอัปเกรดศักยภาพพิเศษได้ ที่เรียกว่า Reunion with High Dimensions Twin Flame นั่นคือการหลอมรวมกับ Twin Flame มิติบนของคุณ ซึ่งจะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นหลังจากคุณได้ทำภารกิจร่วมกับ Higher Self แล้ว แน่นอนว่าจะแตกต่างจาก Twin Flame ในมิติเดียวกันตรงที่ไม่เจอแรงกระแทกกลับของอัตตาระหว่างกัน และมีความสำเร็จที่สูงกว่ามาก เพราะเป็นการใช้ชีวิตแบบพิเศษที่ครั้งหนึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของระบบมิติที่สาม แต่อีกครึ่งอยู่นอกขอบเขตของโฮโลแกรมนี้ ทุกสิ่งจึงง่ายขึ้นมีโอกาสสำเร็จในการทำภารกิจเพื่อกลับสู่จิตเดิมแท้ได้สูงขึ้น เราจะพบว่าผู้ปฏิบัติทางด้านจิตวิญญาณในระดับสูงที่ทำภารกิจเดี่ยว มักได้รับบททดสอบที่ยากขึ้น ระบบจะตรวจพบช่องทางที่เป็นจุดอ่อนให้โจมตีอยู่เสมอ จึงมักจึงมักพลาดท่าเสียทีแพ้ใจตัวเอง แต่ถ้าเขามีมิติบนคอยสนับสนุน คอยเตือน ย่อมต่างกัน การแอบทำตามใจที่คิดว่าคงจะไม่มีใครรู้เห็น ย่อมเป็นไปไม่ได้ เหมือนคุณมีอีกครึ่งที่หายไปกลับมาเป็นภูมิคุ้มกัน มาคอยนำทาง เติมเต็มศักยภาพพิเศษที่คุณหาไม่ได้ง่ายๆ ในมิติที่สาม หรืออาจต้องฝึกหนักเป็นเวลานานกว่าจะได้รับ การรียูเนียนกับ Twin Flame มิติบน จึงเป็นสิ่งที่เหนือคำบรรยาย และมีหลายสเต็ปหลายขั้น แต่คือการอัปเกรดแบบก้าวกระโดด โปรดจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่ต่อสู้แต่เพียงลำพัง เรามาทำภารกิจที่นี่กันเป็นทีม และพวกเราพร้อมช่วยเหลือและอยู่เคียงข้าง ขอเพียงคุณเปิดประตูมิติแห่งหัวใจ เปิดแสงแห่งรักให้ส่องสว่างทั่วทั้งจักระที่สี่ คุณก็จะเจอสิ่งที่ตามหา คือความรักที่ไม่มีอะไรจะเทียบเท่า หรือเสมอเหมือนได้เลย ด้วยรักจากจักรวาล ฮัตสึคะเงะ กลุ่มจิตจักรวาล